สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถสวยคัดสภาพ1ใน100มาให้ชมอีก1คันนะครับคันนี้สภาพสมบูรณ์เลยครับรถ SUV รถครอบครัวรถอเนกประสงค์เป็นได้หมดเลยครับ Honda CRV นะครับเจนที่2นะครับปี 2003 สภาพสมบูรณ์สวยๆครับมือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะเม็ดอาร์คตะเข็บอยู่ครบนะครับสภาพงามๆแบบนี้เปิดในราคา 149,000 บาทนะครับ สนใจโทรเจรจาไปดูรถทดลองขับได้เลยครับงามๆแบบนี้รถอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับใครบ้านใกล้ไปดูรถทดลองขับนะครับสภาพสวยๆครับเน้นหาไว้ใช้งานตัวนี้ 2.0 เครื่องเดิมโรงงานนะครับเกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบช่วงล่างเช็คให้สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายพื้นที่ใช้สอยเยอะมากครับเบาะหนังเดิมจากโรงงานคันนี้นะครับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับถ้าชอบพร้อมจบนะครับสามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับรับประกันว่ารถไม่หายนะครับเงินอยู่ครบนะครับโทรเจรจาสอบถามมัดจำกันได้เลยครับไม่ต้องกลัวว่ารถไม่ถึงนะครับถ้ารถไม่ถึงบ้านมาเก็บเงินกับผมได้เลยครับรับประกันว่าถึงแน่นอนสวยสมบูรณ์นะครับท่านไม่ต้องเดินทางไปเองก็ได้นะครับก็อารมณ์ก็คล้ายๆกับเรา เสียค่าใช้จ่ายไปนั่นแหละครับอันนี้ถ้าสนใจจริงพร้อมจบนะครับโทรเจรจารอทดสอบทดลองขับเช็ครถที่หน้าบ้านของท่านได้เลยครับสวยสมบูรณ์นะครับจอ2ดินมาให้นะครับเอาเป็นว่าแบบนี้สภาพนี้1ใน100ก็ว่าได้เลยครับ น็อตไม่ถอดฝาไม่แกะไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับเครื่อง 2.0 เดิมจากโรงงานตัวนี้ดีครับทรงยังไม่ตกยุคและก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับสำหรับสมาชิกที่ชอบรถทรงนี้แนวครอบครัวนะครับห้ามพลาดเลยครับในราคา 149,000 บาทนะครับท่านแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับสภาพสวยๆแบบนี้คัดเองอาจจะไม่ได้แบบนี้ด้วยครับแล้ว อันนี้ไม่ต้องเก็บทำอะไรนะครับซื้อไปใช้ได้เลยครับสมบูรณ์ครับพร้อมขับพร้อมขายนะครับไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องเก็บทำแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนย้อมแมวหมกเม็ดนะครับรับประกันโครงสร้างครับถ้ามีโกหกหรือหมกเม็ดว่ารถโดนชนน้ำท่วมมานะครับเราซื้อคืนแถมเงินค่าตกใจให้ด้วยนะครับเพราะว่าเราคัดรถสวยตั้งแต่ตอนไปคัดแล้วครับถ้าไม่สวยก็ไม่เอาครับขายยากมันไม่สร้างชื่อครับอยากจะสร้างชื่อครับนี่ครับสภาพสมบูรณ์ครับโต๊ะปิกนิกก็ยังอยู่ครับประตูด้านท้ายก็เปิดได้หลากหลายนะครับจะเปิดข้างบนหรือจะเปิดทั้งบานก็ได้ครับพื้นที่ใช้สอยเรียกว่าครบเครื่องครบครันอเนกประสงค์แน่นอนนะครับสายค้าขายสายท่องเที่ยวสายปิกนิกจัดได้ครับเบาะพับได้ครับพื้นที่ใช้สอยพอมี4คน5คนนั่งกันสบายแน่นอนนะครับลองชมนะครับตัวนี้ขับ4สมบูรณ์สวยๆนะครับท่านไปทดลองขับก็จะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับเอาเป็นว่าคันนี้ก็ฝากให้สมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับใครไม่มั่นใจกลัวจะโดนโกงโดนหลอกผมการันตีให้ครับว่าคันนี้ของจริงครับส่งถึงบ้านแน่นอนนะครับถ้าท่านชอบพร้อมจบก็รอขับรอทดสอบได้เลยครับสวยสมบูรณ์เดิมบางโรงงานนะครับต้องบอกว่า มีมาไม่บ่อยครับ ราคานี้ดีงามด้วย เจรจาต่อรองเอาเด้อครับ สภาพรถเบื้องต้นนี่เช็ค และก็ขับได้ทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ทุกจุด แอร์ก็เย็นปกตินะครับ ลองเช็คและหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ใน CRV ขับนะครับ ในแฟนเพจนะครับ จะมีคนที่ใช้งานอยู่จริงเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์ได้แน่นอนนะครับ การซ่อมบำรุง การดูแลอะไรที่ไหนถูก ช่างที่ไหนเก่งเนี่ย เราเข้าไปศึกษาไปเตรียมความพร้อมได้นะครับ ได้รถทรงนี้รถครอบครัวแบบนี้นะครับ ชอบและสนใจหรือเปล่านะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้แหละครับ ก็หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักด้วยครับต้องบอกว่าน่าสนใจรีบพิจารณาตัดสินใจรีบโทรเลยครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ หาเองไม่ได้แน่ครับ ผมยังหาไม่ได้เลยครับ เอาเป็นว่าเนี่ยผมมีกลุ่มพ่อค้าที่ผมมั่นใจและไว้ใจ แล้วก็จะคัดรถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ สมาชิกแค่เตรียมเงินแล้วก็ศึกษา ตามรถที่ตัวเองชอบนะครับ เข้าไปตามเพจนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ ทุกจุดอาร์คสติกเกอร์เพจอยู่ครบน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะเงี้ยครับ สมบูรณ์แบบนี้ในราคาแบบนี้เป็นรถอเนกประสงค์รถครอบครัวท่านสนใจและชอบหรือไม่ ถ้าชอบเน้นโทรเจรจาไปดูรถทดลองขับหรือรอรับรถ